สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูปลาเค็มเทโพค่ะ ซึ่งเราใช้เป็นเครื่องแกงใต้นะคะ แล้วก็เป็นปลา เขาจะเรียกว่าปลาอะไรอ่ะ ปลาดุกเค็มทะเลหรือเปล่า เพราะว่าได้ปลาดุกอันนี้เป็นปลาทะเลอันนี้มาฟรี ก็เลยอยากจะมาทำเมนูนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเครื่องแกงใต้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีเป็นกะปิด้วยเนื่องด้วยว่าเราซื้อมาแล้วไม่ได้ตำเองค่ะ แล้วนี่ก็คือมะกรูดลูกมะกรูดนะคะ ใช้เป็นสองลูก แล้วนี่ก็คือมะขามเปียกค่ะ เราก็มาขยำมะขามเปียกกันก่อนนะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือผักบุ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการบีบผักบุ้งเขาก่อนนะคะ ให้เขาเป็นช้ำๆก่อนที่เราจะมาหั่นเขาค่ะ ในการหั่นผักบุ้งก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็บีบผักบุ้งก่อน ให้เขาเป็นแบบช้ำๆนิดนึงนะคะ ตรงไหนที่มันแข็งมันแก่เราก็ตัดเอาทิ้งไปค่ะ จากนั้นเราก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเขาไปล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนค่ะ แล้วนี่ก็คือวัตถุดิบต่อไปก็คือปลาที่เราได้มาฟรีค่ะ เป็นปลาทะเล แต่เขาอาจจะเป็นปลาดุกทะเลหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าปลาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้จักนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยข้างล่างก็ดีค่ะ ก็หั่นปลานะคะ เป็นชิ้นๆพอคำค่ะ จากนั้นเราจะนำปลาไปทอดก่อนค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะทอดปลาก่อนค่ะ ทอดให้เขาสุกแล้วก็ทอดให้เขาออกกรอบๆนิดนึงนะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อาจจะตักปลาขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าปลาก็สุกแล้วก็เริ่มกรอบแล้วค่ะ ส่วนน้ำมันเราจะไม่ใช้แล้วนะคะ เราจะเอาไปทิ้งเลย มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อใส่หัวกะทิลงไปค่ะ หัวกะทิก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงและกะปิลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะคนให้กะปิให้เครื่องแกงเข้ากับกะทินะคะ เพราะในการที่เราจะแกงเทโพนะคะ แกงแบบเครื่องแกงใต้เนี่ย กะทิไม่ต้องแตกมันค่ะ หรือถ้าใครที่ชอบกะทิแตกมันจะทำให้กะทิแตกมันก็ ก็ไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ค่ะ เนื้อปลาเราใส่เนื้อปลาที่เราทอดกรอบแล้วลงไปค่ะ จากนั้นก็คนคลุกเคล้าเขาสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะเตรียมเป็นหางกะทิไว้ด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เราใส่หางกะทิลงไป น้ำแกงก็เดือดแล้วให้เราใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าตอนนี้น้ำแกงเราแห้งค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการเติมหางกะทิลงไปอีกค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรารวบรัดตัดภาพมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆ ผักบุ้งสุกแล้วค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการปรุงรสชาติค่ะ อย่างแรกเราจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียก แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ จากนั้นค่ะ มะกรูดที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ ให้บีบน้ำมะกรูดลงไป บีบสักสองซี่ก็พอ อีกสองไม่ต้องบีบค่ะ หรือว่าใครจะใส่แค่หนึ่งลูกก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการคนคลุกเคล้า ขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆจะต้องชิมค่ะ เอารสชาติที่ตัวเองชอบค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูปลาเค็มเทโพค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ